เอามาดูโพลดาราค่ะต้นปีมาฟ้าใหม่ก็ต้องมานั่งดูกันสักนิดหนึ่งว่าโพลดาราของเราเนี่ยปีนี้มีใครได้อะไรกันบ้างนะถ้าเป็นเรื่องของพระเอกในดวงใจเนี่ยคนนี้ติดอันดับมา5สมัยค่ะณเดชน์คูกิมิยะ
โพดาราเหรอ
โอ้โหหล่อจริง
นี่ขนาดไม่มีละครออก
5 สมัย
1 ปีเต็มนะ
คนนี้เขาก็ยังได้อยู่
ตามรักคืนใจคือล่าสุดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อันดับ2ก็เป็นพระเอกรุ่นพี่ค่ะคุณติ๊กเจษฎาพร
นั่นแน่
อันนี้ก็ตามมาเลยนะอันดับ3คุณเคนธีรเดช นะแล้วก็อีกอันดับ4 นี่มี2คนนะมีแฟนพี่เอ้ใช่แฟนพี่มะ
เหรอ เห็นภูภูมิได้ไหม ใครคะ
แฟนพี่ม้า
ใครคะ
คุณป้องณวัฒน์
ป้องนวัด
ได้แต่วันนี้เจอที่งาน
แล้วก็คุณเวียสุกลวัฒน์นี่เขาได้คู่กันอันดับที่5ก็เป็นคนเคนภูมิ
นาคีนาคี
ก็มาจากนาคีเนี่ยแซงมาเลย
รุ่นนี้ฆ่าไม่ตายเนาะ
ส่วนนางเอก ไม่ได้ยังอยู่
รุ่นติ๊กเจดรุ่นป้องนวัดรุ่น
เคน
พี่เคน
เคนภูมินี่
ธีรเดช
เนาะต่อให้กี่รุ่นเกิดขึ้นมาก็ฆ่า
ธีรเดช
เคนธีรเดชกับติ๊กนี่ไม่เคยตกจากโพ
ไม่ตายเนาะ ไม่เคยเลยกี่สิบปีแล้วอะ
เคนธีรเดชไม่มีละครไม่เล่นละครมานานมาก
ใช่พี่ติ๊กก็ยังเท่
ดูสิ
เลี้ยงลูกอย่างเดียวก็เนื้อหอมทะลุจอแล้วนางเอกอะ
อยู่ ใช่ ส่วนนางเอกในดวงใจนี่แซงมาแบบปลายปีเลยคุณแต้วค่ะณัฐพรคือมาจากนาคีเลยคน
อ๋อจากนาคี
คำแก้ว
นี้ อันดับ2รองแชมป์ก็เป็นคุณนุ่นวรนุชเนี่ยจาก
พิศว
ต้องยอมรับจาก
พิศวา
าส
พิศวาส
สตามนั้นเลย
ค่ะ
อันดับ3ก็เป็นคุณมิวนิถาจากตามรักคืนใจแต่ก็ทิ้งห่างหน่อยนะอันดับ4ยาย่าก็ยังได้อยู่เหมือนเดิม
นาน จ้าจ้าจ้า
อันดับ 5คุณแอนทองค่ะ
อ๋อคุณเห็นไหมนี่ก็เนวดาอีกหนึ่ง
โอ้นี่
Never Die ยังอยู่เหมือนเดิมถูกต้อง
เป็นผู้จัดแล้วก็ยังอยู่ในโพล
เนวดาอีกหนึ่ง
อันนี้มาอันต่อไปเป็นสวยหยาดเยิ้มถ้าสวยหยาดเยิ้มอันดับหนึ่งตอนนี้มาเลยค่ะคุณมิวนิถา
สวย
อ๋อแต่สวยจริง
มาแบบว่าได้คะแนนนำมาเลยเบียดนางเอกรุ่นพี่อย่างคุณอ้ำพัชราภาไปด้วยนะ
อ้าวเหรอ
แม่นี้ก็เนวดาอีกหนึ่งคนเนาะ
จริงๆ
ไม่ออกอีเวนต์อย่างเดียวฮอตตลอดปี
ติดกันได้หมดอันดับ3อันดับ4ก็ขวัญอุสามณีคุณมีนพิชยา
โอ้คนนี้ก็เยิ้มจริง
ยังยาย่าก็ยังได้เหมือนเดิม
มีนพิชยามีนพิชยาอ๋อช่องเจ็ด
น้องมีนช่อง7
ชมพู่ไปไหนเธอ
โอ้ไม่มีพี่ชมเหรอปีนี้
ชมพู่ เว้
ตอนนี้ชมพู่ก็เตรียมน้องอ่ะมีน้องอ่ะ
นปีนึง
ใช่ใช่อ้าว
หลังสุดคือยาย่า
ยี้แห่งปีดีกว่า
อุ้ย
อันที่ยี้แห่งปีเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือน็อตกราบรถค่ะ
แรง
อ๋อน็อตกลับรถ
อ๋อ
อันดับ2นี้ก็เป็นคุณเสกโลโซ
จ้า
มีคุณใบเตยอาสยามตามติดมาด้วยนะคะ
ใจร้าย
คุณใหม่ดาวิกาก็ยังสลัดให้มันหลุดจากวงเวียน
ยายใหม่ก็ไม่ติดนางเอก
ทำไม
นี้ไม่
เซ็กซี่เนาะ
อ่ะ
ได้
เขาสวยหยาดเยิ้มก็ได้อยู่ตรง
อะไรเวลาหมดแล้วเหรอ
คือเซ็กซี่แห่งปีไม่ติดแต่มาติดอยู่ยี้แห่งปีค่ะคุณใหม่ดาวิกาแตงโมก็อยู่ในนั้นตุ๊กกี้ก็อยู่ในยี้แล้วก็คุณเบสออนพิมพ์อ่ะที่
แล้วกัน ว่า ฮะ
อ๋อนักพูด
พูดจนกลายเป็นเขาบอกว่าปลาหมอตายเพราะปากก็อะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะ
เวรกรรม
ฮะ